รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
บริษัท กันตนากรุ๊ป จำกัด มหาชน เสนอ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
ใช้คาถาที่ภาษามอญกดวิญญาณด้วยคาถามอญเหมือนกัน
นำไปคู่กับเลข 6 นะครับชาวราศีกันก็จะทำให้เด่นในเรื่องความรักคือเลข 56 ครับราศีตุลนะครับก็คือเลข
เราจะประกอบพิธีไปด้วยการบูชาทุกสิ่งอย่างเอาให้ครบเต็มหลักของทั้งพราหมณ์ทั้งฮินดู
สวัสดีครับ พบกับ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องมหัศจรรย์ เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ เรื่องราวความศรัทธา และเรื่องสุดแปลก The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องในค่ำคืนนี้ไปพบกับปรากฏการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติ ที่เชื่อกันว่าหากใครที่โดนผีเข้า ก็จะเข้ามาให้พระในวัดคลองใหญ่ทำการปราบผีและขับไล่ผีออกไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันครับ
ปรากฏการณ์ลึกลับที่เห็นเกิดขึ้นภายในวัดคลองใหญ่จังหวัดตราดเมื่อหญิงคนนี้ที่ญาติเชื่อว่าเธอถูกผีเข้าสิงจนต้องเดินทางมาให้หลวงพ่อหมอเล็กช่วยเหลือ
เอาให้ไหม้หมดเลย
เจ็บไปหมดทั้งตัวเลยอะ
เอาวิญญาณให้ไหม้เรียบ
เจ็บอะ เจ็บอะเจ็บ
หลวงพ่อหมอเล็กเป็นหนึ่งในพระสงฆ์ที่ช่วยเหลือผู้ที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากมานานหลายสิบปีไม่ใช่เพียงช่วยเหลือผู้ที่เชื่อว่าตนเองตกระกำลำบากจากการกระทำของวิญญาณหรือผีร้ายเท่านั้นทว่าในแต่ละวันจะมีผู้คนมากมายทั้งในพื้นที่และแทบจะทั่วทุกภาคของไทยเดินทางหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อให้หลวงพ่อช่วยเหลือเป็นความศรัทธาที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปากโดยเฉพาะกับข่าวคราวที่ว่าหลวงพ่อเคยช่วยเหลือคนที่ถูกงูกัดจนพลิกฟื้นคืนชีวิตได้อีกครั้งจนกระทั่งทุกวันนี้จึงมีคนที่โดนสัตว์มีพิษกัดต่อยเดินทางมาให้หลวงพ่อช่วยเหลืออย่างไม่ขาดสาย
การงูกัดเนี่ยก็รักษามาตอนที่ยังไม่ได้บวชรักษามานานแล้วมาบวชพระเสร็จแล้วก็คิดว่าไม่รักษาแล้วเขาก็ติดตามมารักษาอีกคาถาในใช้เนี่ยก็ใช้คาถาที่ภาษามอญปลดวิญญาณด้วยคาถามอญเหมือนกันปลดวิญญาณเนี่ยเรียกว่าในบางครั้งก็คนเกิดมาชีวิตในเจ้ากรรมนายเวรมีทุกคนเกิดมาบางครั้งก็ทำกินดีมาไม่ดีมาเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรติดตามตลอด
คาถามอญปลดวิญญาณว่ากันว่าหลวงพ่อได้มาก่อนบวชตั้งแต่เมื่อครั้งที่ยังเป็นวัยรุ่นเนื่องจากได้มีโอกาสติดตามชีปะขาวชราคนหนึ่งที่ออกเดินเท้าช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ตามป่าเขาแถบเขตชายแดนไทยพม่าทำให้ได้ร่ำเรียนวิชาศาสตร์มอญโบราณมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้ถอนพิษสัตว์ร้ายบรรเทาอาการเจ็บป่วยจากโรคป่ารวมทั้งวิชาคาถามอญปลดวิญญาณที่ใช้ช่วยเหลือผู้คน
วิชาเนี่ยมาจากตีลัดมนตีปฏิปมาโน่นวิชาเนี่ยสอนมาอายุ18มาเมืองไทยตอนอายุ25เสร็จแล้วก็รักษาไปรักษามาแล้วก็อยากจะโหวตมาโหวตที่เมืองไทยไง
เมื่อได้บวชเมื่อได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมพลังแห่งสมาธิญาณจึงถูกนำมาผสานกับความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาจนสามารถช่วยเหลือผู้คนมากมายโดยเฉพาะชายผู้นี้
อย่าว่าก็จะแสดงออกมา แสดงออกมาเลย
ใบพลูที่ถูกกำกับด้วยอาคมถูกนำมาใช้ช่วยเหลือชายคนนี้
แสดงออกของจุดจุดจุด ข้าวก็จุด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 อายาจุดจุดจุดเย็บไปเย็บไปในการข้าวก็จุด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  โจจุดจุดจุดไปนั่นนี่เอามาเตะตกมาชิเตะตกมาชิ เอายาเตะจุดจุดจุด จับต้นงายเลย ตาเลย ตา ตาบอดตลอดชาติเลย พอตาบอดตลอดชาติเลยจุดจุดจุดตาเย็บไปเย็บตาบอดเอามาตีจุดจุดจุดตาบอดจับ เอามาตีจุดจุด จะกินอีก หงายท้องเลย
จับกดหน่อยดิ
หงายไปจับหงายไปจับหงายไป
เฮ้ยช่วยจับหน่อยดิ
จับหงายไป
จับไงเออ
จับหงายไปเลย ใบพูเนี่ยแสบร้อนไม่ใช่สายในตาแล้วก็แสบเรียกว่าต้องใช้กระทาโคมหน่อยผีเนี่ยก็กลัวภาษาตามันเนี่ยมีอยู่ในตามันตอนใบพูพักเดียวไม่โคมตอนโคมพักเดียวก็แสบก็ลองแต่คนธรรมดาไม่ลองอะผีเนี่ยลอง
ดีขึ้นนะ
ร้อนร้อน
ตามร่างกาย
เดี๋ยวจะเป็น
ละลายไป คอยังจำชื่อได้คอ คืนเรียกจำชื่อไม่ได้เลย
เดี๋ยวอยู่เฉย
หลังจากนำใบพลูขยี้ใส่ตาคนจนตาผีมองไม่เห็นขั้นตอนต่อไปที่จะช่วยให้ชายผู้นี้ฟื้นคืนสติกลับมาเป็นคนธรรมดาเช่นเดิมก็คือการพาเขาไปนอนเทียนดำ
นางดอนที่น้ำในครูบาอาจารย์สร้างไว้คนเกิดมาเจ้ากรรมนายเวรมีทุกคนบางครั้งก็ทำกินไม่ดีมาร้ายมากโดนเทียนดำมาเจ้ากรรมนายเวรมองไม่เห็นก็ไรก็รับลื่นหมดทำโดยก็ลูกศิษย์ในญาติโยมก็ดีขึ้นวิธีการรักษาก็เผาเทียนดำอย่างเดียวเทียนดำในเรียกว่าในล้างอาถรรพ์เส้นชั่วร้ายก็ล้างอาถรรพ์ได้หมดใช้คาถาที่อาคมที่เขาให้มา วางที่หัวเล่มหนึ่งข้างๆ2เล่มวางที่ขา2เล่มทั้งหมดเป็น7เล่มแล้วเรานอนรอ20 นาทีบางครั้งก็ครึ่งชั่วโมงได้ก็ดี
นอนเทียนดำ ว่ากันว่าจะใช้เฉพาะกับคนที่เชื่อว่าถูกผีร้ายทำลายชีวิตเท่านั้นส่วนสัมภเวสีทั่วไปแค่ใช้คาถามอนกับน้ำพระพุทธมนต์ก็สามารถช่วยขจัดปัดเป่าได้และสาเหตุที่ชายคนนี้ต้องเข้าสู่ขั้นตอนการนอนเทียนดำก็เพราะว่าเขาถูกผีเจ้าที่ทำร้ายมานั่นเอง
ความเชื่อและแรงศรัทธาของผู้คนที่เข้ามาร่วมพิธีต่างมาด้วยความบริสุทธิ์และต้องการที่จะขับไล่ผีออกไปพิธีกรรมขับไล่ผีจะมีขั้นตอนวิธีการอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดต่อไปพบกับอาจารย์ไว้เปิดดวง
ชาวราศีกรกฎดาวประจำตัวคือเลข2เด่นเรื่องการเงินนะครับเราจะใช้เลข2ไปคู่กับเลข5ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรื่องเงินนะครับก็จะเป็นเลข1คู่กับเลข9นะครับราศีกรกฎคู่19นะครับเรื่องงานนะครับเป็นเลข3นะครับ ไปคู่กับ เลข5นะครับเลขความรักคือดาวเสาร์นะครับไปคู่กับตัวเลขมงคลนะครับนั่นก็คือเป็นเลข7คู่กับเลข9นะครับไปช่วยเรื่องความรักนะครับราศีถัดไปคือราศีสิงห์นะครับผมสำหรับราศีสิงห์ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับได้เลขมงคลนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับเราจะไปใช้เลข4เนี่ยคู่กับเลข1ได้สำหรับราศีสิงห์นะครับ14คู่การเงินนะครับแล้วก็เรื่องงานนะครับจะเป็นเลข4คู่กับเลข6ได้เลยนะครับการงานเรื่องของความรักนะครับเราจะไปใช้เลข8นะครับเป็นราหูนะฮะแต่ว่าเราก็นำเลข8เนี่ย ไปร่วมนะครับผมกับเลข3นะครับจะทำให้เป็นคู่เลขในเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์ได้นะครับ8 3ราศีถัดไปคือชาวราศีกันนะครับสำหรับราศีกันนะครับคู่เลขมงคลนะฮะของดาวประจำตัวคือเลข4เลขการเงินนะครับคือเลข6นะครับเราสามารถใช้เลข46ในเรื่องการเงินของชาวราศีกันนะครับ46กับ47จะเป็นตัวเลขดีเรื่องงานนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีกันจะเป็นดาวพระพฤหัสคือเลข5นะครับเลข5เราจะนำไปคู่กับเลข6นะครับชาวราศีกันก็จะทำให้เด่นในเรื่องความรักคือเลข56ครับราศีตุลนะครับสำหรับราศีตุลเนี่ยเลขมงคลของดาวประจำตัวคือเลข6นะครับเราต้องนำเลข6นี้ไปคู่กับเลข3ก็จะไปเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับก็คือเลข36เลขการงานคือเลข2นะครับเราก็จะไปใช้เลข2คู่กับเลข9นะครับ เพื่อเป็นเด่นในเรื่องการงานแล้วก็ถ้าเลขเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับเราจะใช้3ไปคู่กับเลข6ก็ได้เรื่องความรักนะครับของราศีตุลนะครับเป็น36หรือเป็นเลข6 5นะครับผมเกี่ยวกับเลขความรักนะครับ ราศีถัดไปราศีพิจิกนะครับผมสำหรับดาวประจำตัวพิจิกคือดาวอังคารนะครับผมแล้วก็เลขมงคลนะครับที่เหมาะกับเรื่องการเงินจะไปเป็นเลข35นะครับ แล้วก็เลขมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับคือตัวเลข1ครับเราไปใช้คู่เลข15ได้นะครับเด่นเรื่องการงานนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับเราไปใช้เลข6นะครับคู่กับเลข3เป็น36ได้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับธนูนะฮะเราก็ใช้เลข5เป็นเลขมงคลนะครับจริงๆเลข5ดีของชาวราศีธนูแต่การเงินเขาแยกไปเป็นดาวเสาร์เสาร์ก็ต้องไปคูณกับเลข8นะครับคือเลข78เลข78เนี่ยจะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยได้เงินก้อนใหญ่ๆนะครับหรือว่าหาเงินได้ทีหนึ่งเยอะๆนะฮะแล้วก็ถ้าเรื่องการงานนะครับผมชาวราศีธนูนะครับก็คือเลข4นะครับเราสามารถนำเลข4เนี่ย ไปใช้นะครับกับเรื่องของงานได้คู่เลข 4 ที่ดีนะครับคือเลข 45 นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีธนูความรักคือตำแหน่งของดาวพุธนะครับ ดาวพุธเนี่ย จะเหมาะกับเลขที่เกี่ยวข้องกับเลข 7 นะครับจะทำให้ความรักมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าธนูอยากมีความรักที่มั่นคงนะครับเราสามารถนำเลข 4 กับเลข 7 ไปใช้ร่วมกันได้นะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับมีในวอลเปเปอร์นะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่อยากได้วอลเปเปอร์มงคลนะครับมีปางพระพิฆเนศนะครับเป็นปางประธานพรนะครับกับอีกปางหนึ่งคือดักดูเซตนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดนะฮะที่อยากได้วอลเปเปอร์มงคลนะครับให้เหมาะกับตัวเองนะครับสามารถทักเข้ามาได้นะครับในแฟนเพจนี้เลยนะครับ
Miracle Wall Wallpaper เสริมสิริมงคล โดยอาจารย์ไว้เปิดดวง พระพิฆเนศปางประทานพร พระพิฆเนศปางดดุเศษองค์เทพแห่งความสำเร็จเสริมครบทุกด้าน สุดพิเศษอาจารย์ไว้จัดทำให้ต่อคนต่อวอลเปเปอร์โดยในวอลเปเปอร์จะสลักชื่อนามสกุล พร้อมด้วยชุดตัวเลขมงคลที่ดูจากวันเดือนปีเกิดของท่าน ราคา 399 บาทไม่มีค่าจัดส่ง สนใจติดต่อทาง inbox เพจ Miracle Channel TV
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง